เผื่อ
ว้า
อุ้ยตัวดูดิ เห็ดเข็มทอง
โอ้ยอยากกินแล้วอยากกินแล้วโอ้อันนี้น็อกน้ำเย็นโอ
ไม่ใช่น้ำเย็นน้ำก๊อก
้ น้ำก๊อกด้วยเหี้ยขี้แตกแล้วเนี่ยนี่ครับเราเปิดกันแบบสดๆเลยนะครับทุกคน
สดเลย
เดี๋ยวค่อยไปเปิดกันจริงจังอีกหนึ่งที
ทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าเรากำลังทำอะไร
ใช่ใช่ใช่ทุกคนยังไม่รู้
เราก็ไม่บอก
เราก็ไม่บอก
ไม่ให้ดูด้วย
ไม่ให้ดูด้วย
ไม่ลงด้วย
ปิดเลยฝ่ายเหี้ย
อย่าเพิ่งดิ
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ไปเอาตะแกรงมาให้หน่อยไปลำบากแล้วเกิน
ตะแกรง เอาแบบนี้เหรอ
ได้แล้ว
อ่ะใส่ไป นี่นะครับ ทุกคนตอนนี้ฝนตกอีกแล้วอ่ะ คือช่วงนี้ฝนตกอ่ะทำการแกล้งไม่ได้เลยอ่ะ
เราต้องอยู่แต่ในบ้าน
เราก็เลยมีอะไรเมนูแบบแปลกๆมาให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะคะว่ามันจะคืออะไร
เดี๋ยวได้ดูจริงจัง นี่ครับทุกคน แซลมอน วันนี้มีแซลมอนด้วยนะงงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ยทุกคนมันคืออะไร
เมนูอะไรนะที่เห็ดเข็มทอง
ว้าวโคตรแจ๋ว เอามากินหน่อยดิเย็นยัง ลองไง
ร้อนๆเลย สุกยัง
ถูกแล้วเห็ดเข็มทองกินตั้งแต่เด็กๆ
อร่อย อร่อยวะ
ขอซีฟู้ดแบบแจ่มๆเลยนะ เอาละครับ ไปเปิดไปเข้าไปรายการเลยไหม ไป 3 2 1โอ้ย เฮ้ยมาแล้ว นี่
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะในเวลาของเราแล้ววันนี้เฮ้ยพี่โบไหนวะเนี่ยไอ้มาดิโอ้ยเร็ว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 
กินคนเดียวไงล่ะ
ได้เวลาของเราแล้ววันนี้นี่ครับค็อกเทล
โอ้ ย
อะไรนะซีฟู้ด
ค็อกเทลซีฟู้ดน้ำยำซีฟู้ดนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไม่เปิดคลิปเลยเหรอน้ำลายอย่าเพิ่งแตกนะทุกคนมาขอเปิดคลิปกันหน่อยเร็ว
สวัสดีครั
1 2 3รีบเลยดิ
บ รีบ
1 2 3 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel
โบโยชิแซ
น่
บโบี่โยชิแซ่บ
วันนี้นะคะทุกคนต้องบอกเลยว่า
เราจะแอบแซบกันครับ ยูทูบเบอร์ที่แอบแซบกันตอนนี้ก็มีแต่เรานี่แหละ
อย่ารีรอ
แซ่บเลยไหม
แซ่บกันเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนไปหาซื้อส้มตำไปหาซื้อยำไปหาอะไรมาได้เพราะว่าวันนี้ฝนตกอ่ะเราอยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะ
ใช่ นี่คุยของในตู้เย็นมาเท่านั้นนะเนี่ย
นี่คุยมีแซลมอนด้วยเหรอ
อ่ะบ้านเรา
คุยมีปลาหมึกด้วยเหรอ
ใช่ เนี่ยผักได้แต่แตงกวาเห็นนะ เอาราดหน่อยเร็วราดหน่อยเร็ว
ตักไม่โดนอะไรเลยเนี่ยมีไว้ทำไมวะทัพพีเนี่ย
เอาก่อนแล้วนะ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนคือว่า
แดก แดกอย่างเดียวเท่านั้น ดูดิดูดิดูดิ
โหจิ้มแบบนั้นเลยเหรอ
โอ้ ยมันต้องงี้สิ อ้าว
น้ำลายแตกอ่ะ
แซลมอนโคตรเด็ดเลยตัว
จริงเหรอ
จริง
เอาอีกเอาอีกกินอีกไหนลองกินอีกดิ
เขาคนเดียวเลยเหรอ
เอาอีกอีกคำเดียวมันยังไม่รู้สึกเลย โอ้อะไรอ่ะ
ขอเห็ดเข็มทองนะหน่อย
เห็ดเข็มทอง ตายเหอะกินยั่วกันแบบนี้ เฮ้ยแก้วแม่งดีว่ะ
มีปืนนะเอามายิงกูเลย
คุณผู้ชมเอ้ย โอ้โห ฟังเสียง
อยากจะจบแจ๊บมากกว่านี้แต่แบบกลัวมาญาติเสีย
อะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
My God โอ้ my god ทุกคนทางบ้านต้องบอกเลยว่า
ใครนะที่มาดูตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ
ตาย
ขออภัยอย่างแรงเซเว่นก็ปิด
สดน้ำสดน้ำตามไหม ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดดิ มากินกันดีกว่า
เอาอีกดีตัวแซลมอนนะ
เอ้ยเหรอ อ่ะแซลมอนดีกว่าเขาชอบกินแซลมอน
เดี๋ยวนะทำไมคลิปนี้มันแลแปลกๆวะมันแลไม่พูดไม่จาคือแม่งกินตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลยอะ
ใช่
เมืองมาแปลกมาก
อ่ะนี่ มาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
นี่
ใกล้ๆเลย
แตงแตงแตง
หน้าแดงยัง
แดงแล้วเหงื่อออกด้วย เด็ดไหม
กินคนเดียวได้ไง
ตาเขา
เมียต้องมาแล้ว
กลืนน้ำลายตามไปแล้วอ่ะ
ให้พี่โบมั่งตัว EP นี้ครับไม่มีอะไรเลยครับไม่ต้องเข้ามาดูครับถ้าใครเข้ามาดูอาจจะด่าพวกเราได้
ไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าเราจะกินกันอย่างเดียวนะคะชวนทุกคนกินนั่นเอง
เพราะว่าเมื่อวานเราจัดหนักไปแล้วก็ต้องเบาๆกันบ้าง
เบาๆกันบ้าง
ใครจะมาจัดหนักตลอดเวลา
เขากินแบบนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่ใส่แบบนี้ นี่ตัวเขากินอย่างนี้เลย
เอา โอ้โห ว้าว โอ้ย
อร่อยว่ะ
อร่อยไหม แตงกวาโอ้ย
แซลมอนดีอ่ะ
แซลมอนดีไหม
ดี เห็ดเข็มทองครับ
มา โอ้ย ซดน้ำจิ้มด้วยหนึ่งที โอ้โห
ดีอ่ะ
ดี
ขอปลาหมึกกับกุ้งมั้งนะ
ได้กินด้วยกันเลยนะ
กินด้วยกันเลย
โอ้โหแล้วคนเขาจะด่าใครอะให้เขาด่าเป็นคนๆไปดิ
ปลาหมึก
กินเลยกินเลยกินเลย
แต่ปลาหมึกไม่ค่อยสด
ปลาหมึกแม่งหาสดยากทุกวันนี้ทุกคน นี่ครับ ซูมเข้ามาซูมเข้ามาซูมเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกไกลไปแล้วไกลไปแล้วเอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเอาไปหน่อยโอเค
เห็ดเข็มทองดีอ่ะ
ดีว่ะตัว
ดีอ่ะดีอ่ะ เขาว่าแล้วว่าคนที่ทำรายการอาหารแบบเนี้ย
เขามีความสุขเนาะ
มันอร่อยอ่ะ
ในการกินของเขาเนาะ เหงาไหมกินสองคน
เหงาเลย
เดี๋ยวเราอิ่มก่อนไหมค่อยไปเรียกคนมา
ดีอ่ะ
ดีเพื่อความสนุกมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ไปแบ่งเพื่อนฝูงเราด้านนอกดีกว่าเพราะตอนนี้เราเป็นคอนเซปต์แอบแซบ
แอบแซบ
นี่เราแอบแซบกันอยู่
แอบแซบเรียบร้อยแล้ว อากูพี่ชาติแม่พ่ออยู่กันทั้งบ้านเลย
แต่เราแอบแซบ ข่าวลือที่ยูทูบเบอร์แอบแซบก็กูนี่แหละ
เรานี่แหละ
นี่แอบแซบของจริง
ใช่
นี่ครับหนึ่ง
ไปยัง
ไป
ตัวรู้สึกว่ามีคนมาแอบมองแล้วอะยัง
ต้องไปหาคนแอบร่วมแซบด้วยก่อน
เฮ้ยยกไปอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมั่ว
เราไปหาคนร่วมแซบกับพวกเราดีกว่า
เฮ้ย
ที่จะแตกเอออย่างเงี้ย
ไม่แตกไม่แตก
ไอโบนี่อะไรไอโบ นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
วายอ่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวกินปลาหมึกก่อนนะ กินได้อ่ะ
ปลาหมึกไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะกู
ไม่เอาเดี๋ยวครับ
แซลมอนดี
สดอยู่ป่ะ
ดี ต้องจิ้มด้วยต้องจิ้มด้วย
เผ็ดมากอ่ะเผ็ดมากอ่ะ
อุ้ยนี่ขนาดแบบซอสสุดๆเลยนะกู เป็นไงคะ หน้าตากูเหมือนแบบว่าเหมือนจำใจกินอะเมื่อกี้นี่เขากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยพอมากูปุ๊บ
ไม่มัน
จับเลยพี่
อ๋อถ้าเขากินสูตรพิเศษเขาต้องกินแบบนี้พี่กินไม่เป็น เราอ่ะ นี่เขาออกแบบมาให้กินอย่างนี้ใช่ไหมนี่ปลาหมึกทั้งตัวใช่ป่ะ
ใช่
เอาเถอะ
ยังไง
เผ็ด
เขายก
เหี้ยน้ำพริกดีๆเนี่ย
เฮ้ยอร่อย
แต่อร่อยนะหนูว่าวันนี้อร่อยนะ
ทำมือดำมันหน่อย
โอ้โห
อันนี้คือตัวนี้เลยตัวชูโรงเลย
คำโตๆนั่นแหละ
นี่กินอย่างนี้นะ นี่กิน
จิ้มจิ้มมือยาสั่นมือยาสั่นมือยาสั่น
เขากินกับต้องมือสั่นเห็นป่ะเออ
เอาเหรอ อยากเล่าอยากเล่า ไม่ใช่นะพี่ อันนี้มันตะกะแล้ว
เนี่ย
เขาไม่ได้กินแบบนี้
ต้องกินหน่อยต้องกินนะ
เดี๋ยวก็สำลักกันอ่ะ
แล้วเวลาต้องไงต้องซดเสียงดังแล้ว
ขอเพิ่มใหม่ขอเพิ่มใหม่ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ทาน ให้3 ดาวเลย
3 ดาวเลย
อีก2 ดาวเก็บกลับบ้าน
คุณเป็นใครอ่ะ
แอบแซบ เป็นไงบ้างเมื่อกี้โทษทีครับไปตรวจงานมา
น่าจีบนะ
ขออนุญาตแอบแซบสักที โหแต่มันเด็ดมากเลยว่ะตัว
กูบอกว่าเผ็ดอ่ะ
อ้าว มันก็ต้องเผ็ดเซ่
เนาะ
เราลาเพียงเท่านี้แล้วกันวันนี้ต้องบอกเลยว่าแอบแซบแอบแซบ <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมมันจะต้องอลังการกว่าเดิมอย่างแน่นอน ไปชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI channel ด้วยนะครับ
ถ้าใครอยากจะลองกินก็ลองไปทำตามดู
อย่าลืมนะครับน้ำพริกนะครับสองแซ่บนะครับถือได้ตรงนี้เลยนะครับเสียงเป็นเหี้ยอะไร เสียงเป็นเหี้ยอะไรครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก็อย่าลืมนะครับ Cleo Fiber นะครับ
ไปเลย